รู้จักอิสลามในมุมมองของดอกเตอร์ปีเตอร์แฮมมอนด์ ข้อมูลต่อไปนี้ดัดแปลงมาจากหนังสือของดอกเตอร์ปีเตอร์แฮมมอนด์ การเป็นทาส การก่อการร้าย และศาสนาอิสลาม รากฐานทางประวัติศาสตร์ และภัยคุกคามร่วมสมัย แม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะถูกเขียนขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางให้ชาวคริสเตียนทั่วไปได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาด ในโลกที่เกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างศาสนาอิสลามกับอารยธรรมอย่างชัดเจนมาก แต่หลักเกณฑ์เดียวกันนี้สามารถใช้ได้กับทุกประเทศทุกศาสนาที่มีอิสลามร่วมอยู่ในสังคมนั้นๆด้วย เช่นเดียวกับประเทศไทย อิสลามในข้อกำหนดของเลแมน นี่คือมุมมองของดอกเตอร์ปีเตอร์แฮมมอนด์ ดอกเตอร์แฮมมอนด์ได้รับปริญญาเอกสาขาเทววิทยา เขาเกิดที่เคปทาวน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เติบโตในเมืองโรดีเซีย และเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อิสลามไม่ใช่ศาสนาและก็ไม่ใช่ลัทธิ แต่มันคือรูปแบบและระบบการดำเนินชีวิตเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อิสลามมีองค์ประกอบทางศาสนา ทางกฎหมาย ทางการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจสังคม และการทหาร องค์ประกอบทางศาสนาเป็นเคราสำหรับส่วนประกอบอื่นๆทั้งหมด อิสลาไมเซชันหรือระบบอิสลาม จะเริ่มต้นเมื่อมีชาวมุสลิมเพียงพอในประเทศ ที่จะปั่นป่วนเพื่อสิทธิประโยชน์ทางศาสนาของพวกเขา เมื่อการเมืองเป็นไปด้วยดี สังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีใจกว้างขวาง เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของชาวมุสลิมสำหรับสิทธิพิเศษทางศาสนา เมื่อนั้นส่วนประกอบอื่นๆบางอย่างก็มีแนวโน้มที่จะคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเช่นกัน นี่คือวิธีการทำงานของอิสลาม ตราบใดที่จำนวนประชากรมุสลิมยังคงมีไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ พวกเขาจะดำรงตนให้เห็นว่าเป็นชนกลุ่มน้อยที่รักสันติ และไม่เป็นภัยต่อผู้อื่น กรณีที่ประชากรมุสลิมมีจำนวนน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ พวกเขาจะเป็นผู้รักสันติ มีอัธยาศัยดี ดังตัวอย่างในประเทศเหล่านี้ สหรัฐอเมริกามีมุสลิม ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลียมีมุสลิม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แคนาดามีมุสลิม หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จีนมีมุสลิม หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อิตาลีมีมุสลิม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอร์เวย์มีมุสลิม หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีประชากรมุสลิม สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ พวกเขาจะพยายามชักชวนให้ผู้อื่นเปลี่ยนศาสนา โดยเริ่มต้นจากคนกลุ่มเล็กๆที่เป็นนักโทษพ้นคุกบ้าง กลุ่มเด็กวัยรุ่นบ้าง ดังเช่นที่เกิดขึ้นในประเทศเหล่านี้ เดนมาร์ก มุสลิม สองเปอร์เซ็นต์ เยอรมัน มุสลิม สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อังกฤษ มุสลิม สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สเปน มุสลิม สี่เปอร์เซ็นต์ ไทย มุสลิม สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ หากเริ่มมีประชากรมุสลิมมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จะพบว่ากลุ่มคนเหล่านี้เริ่มมีบทบาทในสังคมเพิ่มมากขึ้นอย่างเด่นชัด ตามสัดส่วนประชากร ดังเช่นกรณีการผลักดันให้มาตรฐานฮาลาลเป็นที่รู้จัก และได้รับการยอมรับมากขึ้นในคนหมู่มาก วงเล็บ ฮาลาลคือมาตรฐานด้านอาหารของมุสลิม วงเล็บปิด ซึ่งเป็นการจับจองตำแหน่งงานให้กับชาวมุสลิมไปในตัว นอกจากนี้ยังมีการกดดันให้ซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้ายอมรับมาตรฐานฮาลาลเป็นหนึ่งในข้อบังคับของสินค้าบนชั้นวาง และชักนำให้เกิดความเสียหายหากไม่ทำตามเงื่อนไขดังกล่าว สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศต่างๆดังนี้ ฝรั่งเศส มุสลิม แปดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ มุสลิม ห้าเปอร์เซ็นต์ สวีเดน มุสลิม ห้าเปอร์เซ็นต์ สวิตเซอร์แลนด์ มุสลิม สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนเธอร์แลนด์ มุสลิม ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรินิแดดและโตเบโก มุสลิม ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาถึงจุดนี้ ชาวมุสลิมจะเริ่มทำงานในภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับระบบการปกครอง เพื่อผลักดันให้พวกเขามีอำนาจในการปกครองตนเอง ในเขตพื้นที่ที่ตนอาศัยภายใต้กฎหมายของศาสนาอิสลามหรือซารีอะห์ เป้าหมายของชาวมุสลิม คือการแผ่อำนาจการบังคับใช้กฎหมายซารีอะห์ไปทั่วโลก ตัวอย่างประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ กายอานา มีมุสลิม สิบเปอร์เซ็นต์ อินเดีย มุสลิม สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อิสราเอล มุสลิม สิบหกเปอร์เซ็นต์ เคนยา มุสลิม สิบเปอร์เซ็นต์ รัสเซีย มุสลิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีจำนวนประชากรมุสลิมมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการก่อตั้งกองทหารญิฮาด หรือที่รู้จักในนามกองทหารของพระเจ้า มีการเข่นฆ่าประปราย มีการเผาทำลายโบสถ์วิหารของคริสตจักร และศาสนาอื่นๆ ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นที่เอธิโอเปียที่มีมุสลิมถึง สามสิบสองจุด แปดเปอร์เซ็นต์ หากมีจำนวนชาวมุสลิมมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนั้นๆ จะประสบกับความรุนแรงระดับการสังหารหมู่ การโจมตีโดยผู้ก่อการร้าย และการก่อวินาศกรรมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เช่นที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศต่อไปนี้ บอสเนีย มุสลิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาด มุสลิม ห้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลบานอน มุสลิม ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรณีที่มีจำนวนมุสลิมมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะพบการฆ่าล้างคนนอกศาสนา และคนที่ปฏิเสธการเข้าร่วมกับอิสลาม โดยใช้กฎหมายอิสลามหรือซาริอะห์เป็นเครื่องมือ และมีการเก็บภาษีหรือเรียกค่าคุ้มครองกับคนต่างศาสนาหรือจิตยา เหมือนที่กำลังเกิดขึ้น ในประเทศเหล่านี้คือ แอลเบเนีย มุสลิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย มุสลิม หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กาตาร์ มุสลิม เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซูดาน มุสลิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีจำนวนประชากรในประเทศมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมุสลิม ประเทศนั้นๆ จะพบการข่มขู่ และสถานการณ์ความรุนแรงรายวัน บางประเทศถึงขั้นมีการกวาดล้างชาติพันธุ์อื่นๆ ให้หมดสิ้นไป จนกระทั่งประเทศดังกล่าว มีจำนวนประชากร สืบเชื้อสายมุสลิมถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังเช่นประเทศเหล่านี้ที่กำลังประสบปัญหาอยู่ได้แก่ บังคลาเทศ มุสลิม แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อียิปต์ มุสลิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉนวนกาซา มุสลิม เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย มุสลิม แปดสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อิหร่าน มุสลิม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อิรัก มุสลิม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ท้ายที่สุดเมื่อมีจำนวนประชากรเป็นมุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นความฝันสูงสุดของมุสลิม ประเทศนั้นก็จะเป็นบ้านแห่งสันติสุข ที่ซึ่งมีเพียงการเรียนการสอนในวิถีมุสลิม โดยสถานศึกษาที่เรียกว่า มัดดารอสะ และมีพระคัมภีร์อัลกุรอาน เป็นเหมือนโลกทั้งใบของพวกเขา ดังเช่นในประเทศอัฟกานิสถาน มุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซาอุดิอาระเบีย มุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โซมาเลีย มุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยเมน มุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ช่างน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ที่สันติสุขในบ้านหลังนั้นมันไม่เคยมีอยู่จริง เหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ในระหว่างมุสลิมด้วยกันก็มีความเกลียดชัง การเข่นฆ่าทำร้ายกันเองอย่างไม่มีวันจบสิ้น ดังเช่น ลีออน ยูริส นักเขียนชาวอเมริกันได้ตีแผ่ชีวิตของชาวอาหรับ เอาไว้ในหนังสือที่ชื่อ The Hajj ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ว่า วิถีชีวิตชาวอาหรับที่ฉันได้เรียนรู้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงเก้าขวบก็คือ ฉันเป็นอริกับน้องชายของฉัน ฉันและน้องเป็นอริกับพ่อ ครอบครัวของฉันเป็นอริกับคนในตระกูลเดียวกัน คนในตระกูลของฉันเป็นอริกับคนในเผ่าเดียวกัน คนในเผ่าของฉันเป็นอริกับคนทั้งโลก และเราทุกคนเป็นอริกับคนนอกศาสนา มาถึงตรงนี้ประเด็นสำคัญที่ผู้อ่านทุกท่านต้องตื่นรู้ก็คือ หากพื้นที่ใดมีมุสลิมอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะยังคงเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศหนึ่งหนึ่ง มุสลิมเหล่านั้นจะอยู่กันภายในชุมชนของพวกเขาที่มีวิถีชีวิตในแนวทางของตนเอง มีการใช้กฎหมายอิสลามในการปกครอง อำนาจรัฐไม่สามารถล่วงล้ำเข้าไปได้ ผู้ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดคือผู้นำศาสนาหรืออิหม่าม ไม่มีตำรวจ ไม่มีศาล ไม่มีโรงเรียน ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดสำหรับคนนอกศาสนา เด็กๆจะเรียนเฉพาะคัมภีร์ในโรงเรียนสอนศาสนาเท่านั้น และที่ร้ายแรงที่สุดก็คือ หากมุสลิมคนใดไปคบค้าสมาคมกับคนนอกศาสนา ถือว่ามีความผิดร้ายแรง อาจได้รับโทษถึงขั้นโดนประหารชีวิต ถึงแม้ในปัจจุบันจำนวนมุสลิมจะมีเพียง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก แต่อัตราการเกิดของพวกเขาสูงกว่าอัตราการเกิดของคนศาสนาอื่น ไม่ว่าจะเป็นพุทธ คริสต์ ฮินดู หรือยิว มีการคาดการณ์ว่า ภายในศตวรรษนี้ ประชากรมุสลิมจะเพิ่มจำนวนขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ซึ่งแน่นอนว่าการก่อการร้ายเข่นฆ่าคนนอกศาสนา เผาทำลายศาสนสถานของศาสนาอื่น ตลอดจนการทำลายชาติพันธุ์ที่ไม่ยอมรับนับถืออิสลาม ย่อมต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สรุป ชาวมุสลิมทุกคนยืนยันว่า อัลกุรอานเป็นผู้ชี้นำหลักในชีวิตของพวกเขา พวกเขาส่วนมากได้รับการสอนในแนวเดียวกันคืออัลเลาะห์คือผู้สร้าง ผู้กำหนดชะตาชีวิตของพวกเขา และผู้ทำลาย ดังนั้น เขาจะไม่ยอมรับกฎหมายอื่นใดที่เป็นกฎหมายปกครองของประเทศ เพราะเขาเชื่อว่ากฎหมายชารีอะห์ได้รับการประทานมาจากฟากฟ้า ดังนั้นพวกเราชาวไทยควรจะตระหนักรู้ถึงสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของอิสลามพวกนี้ให้จงดี ก่อนที่เราจะสูญเสียแผ่นดินให้กับผู้คลั่งศาสนาไป ประเทศไทย โดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบัน ความหมายของความเป็นไทยมีแก่นของแนวคิด อยู่ที่ความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ นับถือศาสนาพุทธ และมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับวัฒนธรรมไทยที่มีความศิวิไลย์ คำถาม เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว มุสลิมจะสามารถเป็นคนไทยที่ดี และอยู่ร่วมกับชาวไทยพุทธ ที่เป็นประชากรดั้งเดิม และศาสนิกชนอื่นๆได้หรือไม่ ข้อหนึ่ง ในเชิงศาสนศาสตร์ไม่ได้ เพราะความจงรักภักดีของเขาคืออัลเลาะห์ และจะไม่ให้เกียรติศาสนาศาสดาอื่นๆ ข้อสอง ในแง่ศาสนา ไม่ได้ เพราะไม่มีศาสนาอื่นใดที่อัลเลาะห์ของพวกเขายอมรับ ยกเว้นอิสลาม ตามอัลกุรอาน สองทับสองห้าหก ข้อสาม ในแง่คำสอน ไม่ได้ เพราะความจงรักภักดีของเขาคือหลักห้าประการของศาสนาอิสลามและอัลกุรอาน ข้อสี่ ทางภูมิศาสตร์ ไม่ได้ เพราะความจงรักภักดีของเขาคือเมกกะ ซึ่งเขาหันไปสวดมนต์วันละห้าครั้ง ข้อห้า ทางสังคม ไม่ได้ เพราะความจงรักภักดีต่ออิสลามห้ามไม่ให้เขาคบกับคริสเตียนหรือยิวหรือคนนอกศาสนา ข้อหก ทางการเมือง ไม่ได้ เพราะพวกเขายึดติดในคำเสี้ยมของผู้นำว่าสยามคือศัตรูของเขา และสยามไปปล้นดินแดนปัตตานีของเขามา พวกเขามีหน้าที่ต้องเอาคืน ข้อเจ็ด เรื่องภายในบ้าน ไม่ได้ เพราะเขาได้รับคำสั่งให้แต่งงานกับผู้หญิงสี่คน และเอาชนะภรรยาของเขาเมื่อเธอไม่เชื่อฟังเขา ตามอัลกุรอาน สี่ทับสามสี่ ข้อแปด ทางปัญญา ไม่ได้ เพราะเขาไม่สามารถยอมรับรัฐธรรมนูญของประเทศไทย ซึ่งมีรากฐานมาจากคำสอนในพระพุทธศาสนา และพวกเขาจะต้องทำลายคำสอนในพระพุทธศาสนาให้ได้ ข้อเก้า ในเชิงปรัชญา ไม่ได้ เพราะอิสลาม มูฮัมหมัด และอัลกุรอาน ไม่อนุญาตให้มีเสรีภาพในการนับถือศาสนาและการแสดงออก ประชาธิปไตยและศาสนาอิสลามไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ รัฐบาลมุสลิมทุกคนเป็นทรราชหรือเผด็จการ ข้อสิบ ทางวัฒนธรรม ไม่ได้ เพราะอิสลามจะไม่ยอมรับจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาติไทย และไม่ยอมปรับตัวเข้ากับคนไทยดั้งเดิม แต่พยายามจะสร้างของตนเองแยกออกจากคนไทยดั้งเดิม เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สามารถเป็นทั้งมุสลิมที่ดีและชาวไทยที่ดีในเวลาเดียวกัน พวกเขาไม่สามารถและจะไม่รวมเข้ากับการหลอมรวมของสังคมไทย แต่จะพยายามทุกวิถีทางที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้เป็นสังคมของอิสลาม สงครามศาสนาใหญ่กว่าที่เรารู้หรือเข้าใจ ชาวมุสลิมทุกที่กล่าวว่าพวกเขาจะทำลายพวกเราคนต่างศาสนาจากภายใน ดัดแปลงมาจากหนังสือของดอกเตอร์ปีเตอร์แฮมมอนด์ เรื่องการเป็นทาส การก่อการร้าย และศาสนาอิสลาม รากฐานทางประวัติศาสตร์ และภัยคุกคามร่วมสมัย แปลภาษาไทยโดย ดอกเตอร์นิมนารา อยู่คงแก้ว